เดิมพันก็ได้นะ ห้า M สิบ M
พี่พี่แล้วแล้วพี่อยากเดิมพันไหมครับ
เออ
ได้ค่ะได้เท่าไหร่ดีคะ
อ๋อถ้างั้นผมไม่เอาผมไม่อยากพี่
โอเคค่ะไม่เป็นไร
กวนส้นตีนชิบหาย
โอเคโอเคพอแล้ว
เฮ้ยใครกวนคนกวนส้นตีนเนี่ย
คุยกันเรื่อง
อย่างกวนตีนเลยเฮียใครวะ
วันนี้
ฟังฟังดีกว่า
แต่พวกหนูก็บีบแต่เขาแล้วเขาบอกทำไมไม่จอดรถขอโทษ
จุ๊บ
แต่การบีบแต่ก็คือการขอโทษไม่ใช่เหรอ
อ๋อนาคอสปืนเต็มแต่จอมแก่นมันเล่นได้ที่หนึ่งเลยนะไอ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 ชิงแลนอะมันไม่หมู
ได้พี่ได้พี่ได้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 
ตอนแรกอะ
ใช่แล้วพี่ใช่แล้ว
ผมก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยตอนนี้มันโหดขึ้นเหรอวะได้ตัวเด็ดมาเหรอ
โอเค ระหว่างไฟมีอะไรกระทบกระทั่งกันไหมครับที่ต้องขอโทษ
ขอน้ำแบบ
อ๋อขอโทษด้วยครับ
ฝั่งวิงซาก้าก็ขอโทษครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
คิดสินเดิมพันได้เลย
ขอโทษครับ
ไอดีนะครับ
พี่ตาเรียกอะไร
ไอดีสองแปดห้าครับโอ้ยไอดี
ครับ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไม่ได้ลงไม่
อืมรับ protect ไหมครับเกี่ยวกับ
พี่กินอันนี้น้องพี่ปะ
ไม่ไม่รับครับไม่รับครับ
อ่าโอเค แยกย้ายได้เลยครับ ไม่รับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับจอมแก่นอ่ะเรื่องเป็นมายังไง ข้างหน้า
เซเลน่ามาเซเลน่ามา
ขอเราต่อแล้ว
แล้วเขาก็เรียกกล่องซ่อมหนูร้อยกล่องค่ะ
ครับ
แล้วก็เงินอีกหนึ่งแสนแต่หนูบอกว่าหนูไม่มี
อ่าอ่าแล้วชนจริงเขาไหมหรือว่ายังไง
แล้ว หนูก็ ชนจริงค่ะ แล้วก็บีบแต่ไปครั้งหนึ่งค่ะ
ทำไปได้ไงนะพี่นะ
ใช่ แต่ว่าเขาจอดขวางตรงหน้าสภาสามสี่คันค่ะ
อ๋ออ่ะตอนนั้น
แล้วให้หนูออกไปยังไงคะพี่เขาออกไปยังไงก็ชนแล้วเขาบอกให้หนูอ้อมให้หนูอ้อมไปข้างหน้าเนี่ย อ้อมอ้อมขับอ้อม
อ่าแล้วทำไมถึงไปขับรถดักเขาข้างหน้า
จอดปกติอะพี่จอดปกติครับ
ไม่จริงนะคะ เขาจอดเป็นโนมิโนเลยค่ะพี่
อ่าณตอนนั้นต้องบอกงี้อ่าแล้ว
ใช่ ค่ะ
มีมี overlay ไหมส่งได้นะ
ตรงหน้า สภาเลยค่ะ
เพราะตอนเพราะตอนนั้นเรามี story อยู่ใช้หลักฐาน overlay ได้ถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าเรื่องมันเกิดก่อนหน้านี้
ไม่ได้อัดไว้เลยค่ะ
ไม่ได้อัดไปเลย เอาจอมแก่นว่ายังไงมันเป็นยังไงอะโดมิโน
เป็นขึ้นเยอะนะพี่
มันมีมันมีช่องออกอยู่นะครับ กว้างด้วยนะครับ
มาละ
ต้องออกกว้างอยู่
ใช่พี่แล้วเขาคิดอะไรไม่รู้อะครับเขาก็อยู่ดีเขาก็ลงเดินครับ แล้ว
ไม่พี่จอดรถขวางเลยค่ะ
เอ้ยเจนเย็นนะ
หนูเดินขึ้นมาสภากันค่ะ
ขอขอเล่ากันได้ไหมครับ
อ่าเล่าได้ได้ครับ
เอ้ย
มามามา
จอดขวางหนูสี่สี่มุมเลยพี่
ให้ให้ให้เพื่อนผมพูดพูดก่อนได้ไหมครับให้เพื่อนผมพูดก่อนได้ไหม
โอเคโอเคเดี๋ยว ได้ครับ
ได้ค่ะได้
ได้ครับ โอเคครับ
แล้วเขาอยู่ดีคิดอะไรไม่รู้มั้งพี่อยู่ดีก็ลงมาเดินเอาอะครับพี่เขาแบบว่าน่าจะเดินปลอดภัยกว่าครับผมก็ขับขับขับตามเขาเรื่อยๆพี่กลัวเขาออกนอกลู่นอกทางพี่
ก็เขา ก็เขากลัวโดนไปขับไปชนเราอีกหรือเปล่า
เหลี่ยมแค่ไหน
น่าจะประมาณนั้นครับพี่ น่าจะประมาณนั้นครับ แล้วแล้วผมก็ขับตามแล้วแบบว่ารถมันกำลังขึ้นขึ้นเขาอะพี่
เหลี่ยมไอ้นี่มันดีกว่า เหลี่ยมจอมแก่นมันดีกว่านะ
แล้วอยู่ดีจอด จอดจอดปกติพี่ แล้วก็รถมันไหลไปชน
วัดเหลี่ยมกันไปเนาะใครเหลี่ยมดีกว่ากันนะ
เรียกค่าเสียหายค่าอะไรวะเนี่ยพี่เรียกเพจร้อยขวดวันนี้ครับพี่หนูเจ็บ
ซวยไม่ได้อัดไว้ ซวยจริงมันอยู่ที่เหลี่ยม
ใช่ใช่พี่รถมันไหลพี่รถมันไหลพี่
น่าเห็นไหมล่ะบอกแล้วอยู่ที่เหลี่ยม
ไม่ได้ชนชิบหายไปรถมันไหลพี่แล้วเขาเรียกเพจร้อยขวดอะครับพี่
อ่า
อืม
เรื่องเนี้ยเราคิดว่ามันจะยุติยังไงดีกว่า เรามาถามความเห็นจากทั้งคู่ดีกว่าผมว่านะฝั่งวิทยาก้าว่ายังไง จอมแก่นว่ายังไง
ความค้ามันเล่นไม่ได้นะคะพี่มี
ใช่มันเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยเราถามความเห็นเราอ่ะเราต้องการอะไรฝั่งเรา
เอาแล้วเขามาเรียกเพจผมเลยนะครับพี่เล่นไม่ได้เหรอครับ
ไม่แต่ว่าพี่ก็เรียก
กล่องซ่อมอะให้ได้
กล่องซ่อมหนูนะคะ
กล่องซ่อมได้แค่สิบแล้วก็เงิน
ให้สิบกล่อง
เออ แล้วก็ไม่เอา
ไม่เอา
แต่ว่าพี่ไม่เอาเองค่ะ แล้วทีนี้หนูจะเดินขึ้นสะพานไอ้ยตอนแรกหนูจะขับรถขึ้นสะพานแต่พวกพี่เขาแบบขับขวางไปขวางมาเลยค่ะ
ผมติดตรงตรงที่เรียกเพจผมเนี่ยร้อยขวดเนี่ยครับเรียกทำไมครับ
แล้วก็จอดรถ
เรียก
เออเออ
หนูค่ะ
เออ
สี่ทางเลยค่ะ พี่
ครับ
หนู
เอาเด้เรียก
ครับ
น้องมันทำไมอ่ะ
แล้วเรียกเพนผมทำไมล่ะ
เออ
ขับไปยังไงคะหนูจะขับขึ้นสะพานยังไงคะพี่หนูงงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไอ้เรื่องเรียกอ่ะเรียกอะไรต่างๆเนี้ยมันก็เป็นเรียกค่าเสียหายมากกว่า
แบบ ซ้ายขวา หน้าหลัง
แต่เขาก็ไม่ได้เราเราไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะเรียกไป
ใช่หนูโดนชนเหมือนกันแต่เขาแบบ
ใช่พี่
เขาก็จะเอาแบบ
เราแล้วก็เมื่อกี้ผมโดนชนคนหน้าสภาครับพี่
ครับ
เออ
สีดำครับนี่คนคนใส่หมวกหัวสีฟ้าพี่
ครับ
เออ
หนูต้องได้
เหลี่ยมขนาวกันแค่นั้นเอง
งงงงงมาก
โดนเหมือนกัน
โค้ดเหรอโค้ด
ไหมงงงงเหรอ
ตะหลุยต้องมันต้องอยากตะหลุยไปบ้านครับไปเลือกตั้ง
อยากหายงง
ยังไม่กลับเลย
หายงงไหม
เอาเหรอครับแล้วหัวฟ้าอันนี้
ก็ยังงงอยู่ครับงง
ออกลูกเก่าเลยว่ะ
อุ้ยเอาว่ะ
อะไรเขาเข้ามาในตีน้ำแล้วก็ออก
นั่นแหละยังไงดีเราคิดว่ายังไงวิทาก้า
แล้วแต่พี่อะพี่ตัดไม่เล่นไม่เล่นก็ได้พี่ตีนด้านนอกก็ได้พี่
แบบมีอยู่
ติดเรื่องที่เอามาเรียกเพจร้อยขวดงงแล้ว
เออ
โอ้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องเรียกอะแต่เราไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็ขึ้นอยู่กับทางเรา
คนนะครับ
แต่ทีเนี้ยเราคิดว่ายังไงหาทางออกกันดีกว่าเอาวิทาก้าว่ายังไงครับ
ครับลุงลุงลุงครับ
เอากับโค้ดก่อนไหมล่ะ
ลุงอยู่ไหม
พี่บอลตอบผมไหม
พี่เกดเอดับเจอใคร
อืม
เอ้ยสรุปได้เจอโค้ดบ้างไหมเนี่ย
เราคิดว่าเราคิด
พูดถึงโค้ด
เรื่องนี้จอมแก่น
ไม่เจอเลย
จริงครับ
part ที่เรื่องชน
หาโค้ดหน่อยดิ
เขาบอกว่า
ถ้าตามที่พวกหนู
เราไปจอด
ผมหา เอาจริงๆนะพี่ผมหาตั้งแต่หนึ่งทุ่มเอ้ยตั้งแต่เข้า
นี่ในเมือง
ครับ
หนูก็
หาไม่เจอหรอกเหรอ
ตามที่พวกหนูเคยเจอเลยนะคะ พี่แบบว่ารถชนยังไงมันก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอคะแต่อยู่ที่ว่าจะได้อะไรยังไงแล้วแต่สภา แต่ว่าพวกหนูจะเรียกเขาอะไรยังไงเท่าไหร่หนูก็เรียกได้เหมือนกัน แต่ถ้าเขาไม่พอใจเขาก็มาสภาก็ถูกแล้วค่ะ แล้วก็ให้สภาตัดสิน แต่ว่าเขาชนหนูจริง ๆ ค่ะ
ครับ ทีนี้ที่มันมีเรื่องชนคนละสิ
แต่ท็อปอะพูดไปเถอะแทบตายอะ
เรื่องชน
ที่เขาโดนชน
คนอันนี้แล้วแล้วแต่พี่เลยค่ะ
สุดท้ายไม่ได้ตีมันฟังคนสุดท้ายอะใครพูดอะแต่ท็อปอะใครจะพูดอะไรก็พูดไป
รู้เหมือนกันพี่ว่าเขาชนทำไมงงมาก
ขวางทางครับ
มันมันเป็นที่ที่รถรถขับรถขับไหมคะ
ไอไออืมไว้ถึงไปที่รถขับ
ไม่หมายหมายถึงว่าที่ที่ที่ไป
ไอ้บอส
ชนอะค่ะหรือว่ายังไง
ถ้าผมแล้วผมโดนชนหน้าสะพานเนี่ย
อ่ะคนดูเดิมพันว่าได้ตีไม่ได้ตี
อาแปดสีด
อันนี้ติดเหรอติดชนคนเหรอติด
ำไม่ได้ติดแล้วผมอยากรู้เฉย
ไม่ตรงตรงที่ชนคนหรือเปล่า
ถ้าไม่ถ้าไม่ติด
เอ๊ะตรงตรงที่เก็บรถหรือเปล่า
ไม่
เอ้ยอยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
ไม่งั้น
ดูเสียง
ให้ปล่อยปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ
เอาวิ วิสก้าว่ายังไงดี
ผิดไหม
คิดว่าเรื่อง เราจะเอาเรื่องเขาเรื่องชนถูกต้องไหมอ่าส่วนเขาเอาเหตุผลของเขาแล้วแหละเอาเรื่องชนรถ
อย่าง
ถ้าเรื่องชนรถอ่ะอ่าอย่างมากมันก็เรียกเยียวยาได้ ถ้าสภานะก็สองถึงสามแสนเรื่องชนรถอะไรต่างๆ แต่ถ้าชนคนเนี่ยอันเนี้ยมัน
กฎประเทศเปล่า
ก็ต้องดูอะว่าเจตนาเป็นยังไง
ไอ้นี่
ต้องดูว่าเป็นยังไง
ไอ้ชนคนน่ะต่อให้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ตามที่ผมเคย
เข้าใจ
เคยโดนอะ
เขามันมันเขาบอกว่ามันโดนทุกกรณีนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่นะคะ
ใช่ใช่ก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไง
ไม่โดนทุกกรณีค่ะ
ไม่ทาโร่มึงเคยโดนแล้วมึงแค่
เออใช่แบบไม่ได้ตั้ง
มึง แคปไว้อยู่นี่ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจชนแบบ
แต่แต่ทีเนี้ยนั่นแหละผมต้องถามวิทาก้าวิทาก้าจะเอาไงจากเรื่องนี้ที่เราโดน
ชนแล้วเขาขอโทษไหมเซเลน่า
โดนชน
ไม่แต่เขาชนแล้ว
ไม่ขอโทษค่ะ
เหมือนติดเนาะเรื่องชนคน
ติดอะไรไหม
เหมือนติดเนาะ
เอ้าทำไมพูดติดอะไรไหมอะงงเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่ได้ ได้
เจนเย็น
ทำไมชนแล้วไม่ขอโทษล่ะคะ
หนูว่าไอ้เรื่องชนคนมันซื้ออะไรไม่ได้ให้มันเป็นเรื่องของนายกไปดีกว่าไหม
ครับ
ไม่ได้ซื้อถาม
เปล่า เปล่าเปล่ามันมันจะมีในกรณี
เอาแล้ว
part นี้สิเขามีรี่อยู่
ที่หนู
ใช่ค่ะมี story อยู่ค่ะ
เอาไม่ไปเล่นนะครับ
แยกต้องแยก
จบแล้วค่ะ
ไม่ไปเล่นหรอกครับ
ไหมคะจบแล้วค่ะ
ไม่หมายถึงผู้หญิงผู้หญิง
แล้วค่ะจบสภาเมื่อกี้แล้วค่ะ
คนขวาเมื่อกี้คนหนึ่งคนขวาไม่ไปเล่นล่ะ
เล่นสิบสิบเขาเล่นสิบ
อ๋อเล่นสิบสี่ว่าอยู่ทำไมไปเล่นระดับสี่สี่ได้
เอาอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันก็แจ้งไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาได้ข่าวว่าโดนปรับไปแล้วนี่
ไอ้นี่มัน
อันนี้ถือว่าล้อหลอกไหมคะพี่สภา
เออ
ครับผม
พอแล้ว
เหรอเหรอ
พอแล้ว
ถ้าถ้าถ้ามีอีกรอบหนึ่งอันนี้ล้อหลอกไหมคะ
เหรอเหรอ
พอแล้วพอแล้วทั้งคู่แล้วครับ
ก็พี่ที่เขามี story ใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูไม่ได้ไปขับรถชนเขาก็คือเขามาขับชนหนูแล้วหนูเรียกร้องอะไรแบบนี้นี่
ว่าเขามาชนผมแล้วผมมี story อยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เออไม่เล่นเถอะ
กรณีที่เราจะเรียกร้อง
ผม ซีเรียสเป็นเกมมันก็ผู้หญิงมันก็
งั้นงั้นเอาเอา
มีเรื่องกันก็อะไรกัน
ส่วนเรื่องชน
แต่ในกรณี
ซีเรียส
ถ้ามาถึง
นั่งดูเราดูแบบชิว
เรื่องชนชนชนรถอ่ะเออมันก็เรียกค่าเยียวยาได้สองถึงสามแสน
เออ
อย่างมากนะ
ฟังไปเถอะแต่ท็อปอะ
แค่นั้น
แต่ท็อปตัดสินคนสุดท้ายคนสุดท้าย
เรื่องชนรถอะครับ
ใครพูดคนสุดท้ายได้เปรียบแต่ท็อปอะ
สามแสน
อย่างที่ทราบดีในกรณีที่อ่าเรื่องเรื่องชนเรื่องชนคนนั่นเอง แต่ชนคนเนี่ยมันสามารถเป็น story ได้ก็ขึ้นอยู่กับทางวิชาการผมถึงถามความต้องการว่าวิชาการต้องการอะไรจากเรื่องนี้เรื่องโดนชน
เห็นไหม กูบอกแล้ว
แจ้งปรับเอาก็ได้เนาะ
เอาไปยังไงครับ
เคยโดนนะ เดี๋ยวเอาตามกฎประเทศก็ได้ครับเพราะว่า
หืม
ยังไงชนคนมันก็โดนอยู่แล้วที่เพื่อนผมโดน
ครับผม
ครับครับได้ผม
อ๋อพี่ระวางงั้นหนูไม่ไม่เอาสามแสนค่ะเดี๋ยวหนูไปเล่นข้างนอกต่อดีกว่าค่ะ
ถูกครับ
เอาไหมล่ะ
เพราะว่าหนูไม่
น่าติดแล้วมั้งเนาะมาเรียกเพียผมร้อยขวดผมไม่จ่ายผมน่าติดแล้วเนาะตีได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอละพอละ
โอ้โห
ผมยังไม่แก้
เอาสรุปว่ายังไงดีจากเรื่องนี้งั้นก็จะได้แยกย้ายนะครับ
อืม
วิสก้าว่ายังไง
พี่ยิงว่าไงคะ
เสียงไอ้นี่มันมันฮาดีว่ะไม่เอาแล้วเนาะงั้นมันเจอผมเนาะเสียงมันฮาไงมันพูดกับสำเนียงแบบไอเนี่ยคือตี้เลยเนาะมาเรียกผมเพนร้อยขวด
อะไรรถอะไร
มีกินข้าวแบบจะหมดแล้ว
ไม่รู้ก็ถ้าพี่เดย์ถ้าพี่เดย์อยากได้ก็ขายให้เนี่ยผม
เอาผมพูดอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นโทษจากทางสภาเขาก็จะโดนข้อหาเรื่องหาเรื่อง
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แก๊งอื่นระหว่างมี story นั่นเองในเรื่องขับรถชนคนอะถ้าเราไม่เอาโทษหรือว่าไม่เอาเรื่องไป
ผมไม่รู้เลยยังไม่เห็นใครขับ
เล่นไม่อะไรนะ
อืม
มาลองคุยกันก่อน
ไม่ใช่คือทวิต
เล่นเล่นอุ้มแมวพี่สักยี่สิบใบไหมครับ
เออ
วันไหนครับ
วันไหนพี่พี่เป็นรอน
สะดวกแต่วันที่สิบเลยค่ะ วันที่
วันที่สิบก็คือวันนี้เหรอ
มันตัดวันนี้อยู่แล้วมันต้องตัดวันนี้อยู่แล้ว
ไม่ทำไม
อ่าแล้วถ้าเกิดมันเราก็ต้องคุยกัน
ใช่ใช่
ยี่สิบใบเองเหรอครับจัดไปเลยสามสิบเดี๋ยวเล่นนานๆครับ
เออ
คุยกันได้นะ อ่า ถ้าเรื่องเราอยากเล่น story อุ้มเนี่ยตกลงลองตกลงกันดู
ใช่ครับเล่นนานๆเลยยี่สิบใบสองสามไฟก็จบแล้วมั้งครับ
อื้อหือ
เดี๋ยวให้เขาปรึกษากันก่อนครับ
เขาขอสามสิบพี่เออห้าสิบเลยไหมเล่นนาน
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออ
ห้าสิบก็ได้ค่ะ
ห้าสิบจริงไหมนี่
เอายังไง
หรือขายฝันนี่
เออ เสียงมันเนี่ยน่าจะเออ
ๆเล่นเล่นของตัวเองอ่ะ
สำเนียงมันดูเยอะมันคนโคราชเปล่าเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งมันก็น่ารักนะ
นี้
จอมแก่นนะ
เป็นไงเด้งไหม
เด้งเด้งออกมาแล้วเนี่ย
เด้งดึงเดา
เดี๋ยวดุกดุก
มันเด้งออกมาครับ
เราได้เก็บไหม
ไม่ได้เก็บครับ มันเด้งออก เพราะว่าแพ้ครับ
อ๋อโอเคเอาส่งเพิ่มไว้เลยแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะส่งที่
สุกไงครับห้าสิบใบจริงไหมครับหรือหรือขายฝันผมเฉย
เออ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 
กำลังคุยอยู่อยู่ครับแป๊บหนึ่ง
อ่าโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้
ใครฝัน
กระทงเนาะก่อนได้ครับ
ขายหวานหรือเปล่า
ไม่มีอยู่สบา
เผลอๆมันให้ไอสกินแจกครบรอบหนึ่งปีอะ
ใช่เหรอสำเนียงโคราชเติมเหรอ
ได้พี่ท็อปสามสิบใบก็ได้แล้วก็ไม่โชว์แมทพี่เล่นของตัวเอง
โอเคเอาไงจอมแก่นสามสิบใบ
ว่าไงว่างั้นครับผมเดิมพัน
เยอะ
ใบ
เยอะเยอะ
ไอเรื่องเดิมพันอันเนี้ยอ่า
ว่าไงว่างั้น
ตกลงกันเองนะส่วนมูลค่าสินเดิมพันของสภาคือจำนวนใบนั่นเอง
เดิมพันไหมครับผม
เย้ อันนี้มันอันนี้มันแบบเดิมพันไหมครับเพิ่ม
ปกติปกติ
สามสิบใบมีเดิมพันหน่อยไหมคะพี่จะได้สนุกสนุก
เออ
พี่โคขายเพนเอาพี่เขาวิ่งมาแล้ว
เออเอาเดี๋ยว
เดิมพันก็ได้นะ ห้า M สิบ M
พี่พี่แล้วแล้วพี่อยากเดิมพันไหมครับ
เออ
ได้ค่ะได้เท่าไหร่ดีคะ
อ๋อถ้างั้นผมไม่เอาผมไม่อยากพี่
โอเคค่ะไม่เป็นไร
กวนส้นตีนชิบหาย
โอเคโอเคพอแล้ว
เฮ้ยใครกวนคนกวนส้นตีนเนี่ย
คุยกันเรื่อง
อย่างกวนตีนเลยเฮียใครวะ
วันนี้หรือวันไหนดีลองตกลงคุยกันครับ
โอ้โหมึงสุดยอดจริงๆอ่ะ
วันนี้
แก๊งเรา
ไอ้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 เสียงเมื่อกี้ใครวะพี่อยากเดิมพันไหมครับพี่ ถ้าพี่อยากเดิมพันงั้นอะไรน่ะโคตรกวนส้นตีนอ่ะ
กวนตีนจริง
เออ
เดี๋ยวหนูเล่นวันนี้
ใช่ครับคุยกันแล้วเล่นวันนี้
นี่วันนี้เนี่ย
วันนี้สองทุ่มครึ่งอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ตัดสดนี้สองทุ่มครึ่งอยู่แล้วเพื่อนไม่ชิวๆนะคิดอะไร
เล่นสามทุ่มได้ไหมครับสามทุ่มได้ไหม
สามทุ่มได้ไหม
ไม่ไม่
ไม่ก็สองทุ่มครึ่งก็ได้ครับ
อ่ะสองทุ่มครึ่งนะ
โอเค
อะไรผมทวนให้ทวนให้นะครับ โอเคก็เป็นวันนี้สองทุ่มครึ่ง
โวยโคตรกวนส้นตีนน่ะไอ้เหี้ยใครพูดไม่รู้เมื่อกี้น่ะ
บัตรประกันสามสิบ
เดิมพันไหมครับพี่
เอ่อถ้าเป็น story อุ้ม
งั้นพี่เดิมพันผมไม่
ระยะเวลาการเล่นสองวันนะสองวันในที่นี้ก็คือวันที่สิบในกรณีที่เล่นไม่จบก็คือพอหลังตีสองอ่าเราก็จะพัก story ไว้
เฮ้ย
ไปเล่นกันอีกทีสองทุ่มครึ่งของวันถัดไปนั่นเองวันที่สิบเอ็ดถ้าในกรณีที่ยังไม่ครบสามสิบใบนะครับ
ครับผม
ครับแต่ตอนตีสองอ่ะสมมติในกรณีที่เราห่อตอนตีหนึ่งห้าสิบเก้าอันนั้นมันสามารถไหลได้ไอ้คำว่าไหลก็คือสามารถมันจะระยะเวลาจนกว่าจะห่อสลบอะครับ แต่ถ้าเกิดห่อหลังจากตีสองแล้วสภาไม่ได้นับสกอร์ให้นะ
ได้ค่ะได้
ครับ
อ่ะแล้วห่อหลังจากตีสองไม่นับสกอร์ให้แล้วหลังจากตีสองห่อกันได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้แล้วก็คือให้ตัดจบพอแล้ว
ก็คือห้ามห่อหลังตีสอง
ครับ
ถ้ามีห่ออยู่หลังตีสองก็คือช่วยเคสเพื่อนตีอะไรได้ปกติแค่
ไอ้ดีไปไหนวะเมียอยู่นี่แต่เป็นเมีย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเบอร์ตัวแทนฝั่งละหนึ่งคนครับ
เมียอยู่นี่ไอ้ดีไปไหนวะเนี่ยใส่กางเกงมันยัง
เบอร์เบอร์หกหกห้าสามพี่วิงสกา
หกหกห้าสามนะครับ
ใช่ครับใช่
ไอ้จุ๊มเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะไอ้นั่นน่ะที่บอกว่าถ้าเดิมพันงั้นผมอะไรนะ
ห้าสามเจ็ด
บอกว่าถามว่าพี่อยากเล่นเดิมอยากเดิมพันไหม
แล้วค่าปรับ
บอกว่า
ที่ชนคนที่เขา
งั้นไม่เป็นไรผมไม่อยาก
เออ
บอก
เราจะเอาอีกเหรอ
พี่เดเอาไหมเนี่ยโอ้
พี่ท็อปบอกว่าถ้าเล่นแล้วเขาจะโดนปรับ
ไปแล้วเหรอ
ที่ผมบอกไงถ้าเราถ้าเกิดเราไม่เอาอะไรก็แจ้งเป็นปรับแค่นั้นเอง
ก็เลือกเป็นเล่นไม่ใช่เหรอคะสามสิบใบอะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับงั้นไม่เป็นไรนะพี่ท็อป
อ่าโอเคโอเคได้ครับได้
ตอนเล่นร้านไหม
อ่าโอเคอ่าระหว่างนี้ไม่บัฟไม่แซะหรือตีกันก่อนเริ่ม story นะครับ สามารถใช้หลักฐาน overlay ได้จบนะครับแยกย้ายได้เลยครับ
แต่ไมโลฝากตามไมโลฝากตามคุณดาวหน่อยพี่
ตอนพี่ตอนเล่นร้านบอล
ได้ได้
แกได้เลยครับ
ได้พี่ตอนเดี๋ยวตอน
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปไปกันเถอะ
เราเรากันพังเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ย
เนี่ย
มาดูอ่ะ
ว่าเนี่ยคนนั้นว่า
คนไหน
นี่ยังโหดอ่ะจุ๊บฮัลโหลพี่
คนไหน
ฮัลโหลพี่
พี่เดพี่เดถาม
พี่แฟรงก์เฟิร์ต
ดิพี่ลองขับดูดิ
ผม
ใช่พี่ไม่ได้พี่ไปถามเขาเนี่ยว่าอยากเดิมพันไหมเนี่ย
ใช่ใช่
จุ๊บโหจุ๊บมองพี่อย่างเดียวเลยเว้ย
จุ๊บแบบพี่บอลจุ๊บ
เอาไปเล่นก่อนก็ได้นะฟ้าเอาไปทำเลย
โดน
จุ๊บมองพี่อย่างเดียวเลยเว้ย
เอาไปทำกัน
จุ๊บอยู่ใส่
เล่นร้านปะ
จุ๊บ
เล่นร้านก่อนเด้อ
ค้างค้าง
โอเค
เออคำค้าง
ข้ามกันเฮ้ย
ไม่มีใครมีเลย
โอเคโอเค
ทีนี้แล้วจากพี่ทาเกตนะ
นี่ ให้ป้าเบิก
ไปก็เหมือน
ให้ป้าเบิกไปกับป้าเด้อ
ไปเลยจะให้
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้
ไปเลย
พี่ตอนมีรถหกไหม
ไหมครับ
มีรถหกไหมครับ
ไปกันได้กันหมด
ไปได้ได้ได้เฮ้ยโทษครับชนรถใครอ่ะโทษนะ